สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ เริ่มกันที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารเรือค่ะ เป็นประธานในพิธีวางกระดูกงูเรือลากจูงขนาดกลาง พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีวางกระดูกงูเรือลากจูงขนาดกลางณอู่ต่อเรือบริษัทเอเชียนมารีนเซอร์วิสจำกัดมหาชน อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงสร้างกำลังรบได้กำหนดให้มีเรือลากจูงสำหรับใช้ปฏิบัติราชการในพื้นที่ต่างๆจำนวน แปด ลำ ซึ่งปัจจุบันมีใช้ปฏิบัติราชการแล้ว หก ลำ และมีแผนปลดระวางประจำการ หนึ่ง ลำ ซึ่งจะเหลือเพียง ห้า ลำจึงมีความจำเป็นในการจัดหาเรือลากจูงขนาดกลางเพื่อมาทดแทน เพียงพอต่อการสนับสนุนเรือขนาดใหญ่และเรือดำน้ำที่กองทัพเรือจะได้รับมอบมาใช้ปฏิบัติราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกองทัพเรือได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างวิธีคัดเลือกจากบริษัทอู่ต่อเรือภายในประเทศ เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมต่อเรือภายในประเทศให้มีความเข้มแข็งทั้งทางด้านองค์บุคคล องค์ความรู้ และช่วยลดการพึ่งพาจากต่างประเทศอันจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำหรับเรือลากจูงขนาดกลางลำนี้จัดสร้างขึ้นโดยใช้แบบเรือแรมพาร์ด สามสองศูนย์ศูนย์ คลาส ที ยู จี เป็นแบบพื้นฐานโดยพัฒนาระบบและส่วนประกอบให้สามารถรองรับความต้องการใช้งานทางด้านยุทธการซึ่งจะมีขีดความสามารถในการสนับสนุนเรือขนาดใหญ่และเรือดำน้ำของกองทัพเรือในการเข้าออกจากท่า การขจัดคราบน้ำมันในทะเล การดับเพลิงในเรือของเขตฐานทัพเรือ ท่าเรือต่างๆ ตลอดจนสนับสนุนภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจสหประชาชาติ พลโทคงชีพตันตราวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของจ่าสิบเอกเกียรติศักดิ์ประพันธ์อนุรักษ์สังกัดกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานที่เสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวระหว่างปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพในภารกิจของสหประชาชาติณค่ายอันมิสเมืองจูบาสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน โดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้กองทัพไทยประสานกองกำลังสหประชาชาติเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตกลับไทยเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติและขอให้กองทัพบกดูแลสิทธิของกำลังพลที่เสียชีวิตและให้การช่วยเหลือครอบครัวต่อไป ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของจ่าสิบเอกเกียรติศักดิ์ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในขณะปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศโดยมอบให้กรมกำลังพลทหารบกและหน่วยต้นสังกัดประสานดูแลเรื่องสิทธิกำลังพลการนำศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาอำนวยความสะดวกครอบครัวรวมถึงการประสานข้อมูลกับสหประชาชาติถึงสาเหตุการเสียชีวิต ทั้งนี้กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สองอยู่ในระหว่างปฏิบัติภารกิจด้านการช่างสนับสนุนอันมิส โดยได้รับมอบภารกิจการก่อสร้างซ่อมแซมปรับปรุงเส้นทางในเขตเมืองจูบาและเมืองรุมเบกรวมถึงงานก่อสร้างภายในค่ายอันมิสด้วยค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนี้นะคะโดยได้กำชับหน่วยในพื้นที่ดูแลพื้นที่เสี่ยงและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าผลกระทบจากพายุโกนเซินทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งมีดินโคลนถล่มในบางจังหวัดซึ่งกองทัพบกได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือนใน สิบสอง จังหวัด ยี่สิบเอ็ด อำเภอของพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยการอพยพสิ่งของคนรวมถึงอำนวยความสะดวกด้านการสัญจรก่อกระสอบทรายเป็นผนังกั้นน้ำสูบน้ำออกจากสถานที่สำคัญอาทิโรงพยาบาลวัดและโรงเรียนกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำแจกจ่ายอาหารปรุงสุก โดยบูรณาการความช่วยเหลือร่วมกับฝ่ายปกครองท้องถิ่นและทุกภาคส่วนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เช่นจังหวัดเพชรบูรณ์แม่น้ำป่าสักไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกองพลทหารม้าที่หนึ่งเข้าช่วยขนย้ายสิ่งของแจกอาหาร อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดเหตุดินถล่ม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกช่วยเปิดช่องทางสัญจร ลดอันตรายจากอุบัติเหตุ อำเภอกบินบุรีจังหวัดสมุทรอาจังหวัดปราจีนบุรีกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ช่วยขนย้ายสิ่งของจากน้ำป่าไหลหลาก อำเภอเมืองจังหวัดตากมณฑลฐานบกที่สามร้อยสิบและกรมฐานราบที่สิบสี่ช่วยเคลื่อนย้ายประชาชนแจกจ่ายถุงยางชีพ จังหวัดพิจิตรมณฑลฐานบกที่สามสิบหกทำแนวกั้นน้ำในเขตเทศบาลทับคล้อ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำในฤดูฝนนี้เนื่องจากปริมาณน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่จนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้กำชับให้ทุกหน่วยของกองทัพบกเตรียมการรับมือกับสถานการณ์น้ำและการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเน้นเรื่องการเตรียมแผนการและเข้าปฏิบัติโดยทันทีซึ่งที่ผ่านมาหน่วยฐานของกองทัพบกได้เข้าดูแลประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ได้ตรงกับความเดือดร้อนให้ดำรงการช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังคงบริการพี่น้องประชาชนที่ขอความช่วยเหลือในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่กองทัพบกได้เปิดศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครอบคลุมทุกด้านให้ประชาชนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ง่ายมากขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาเคลื่อนย้ายศพจากบ้านหรือพื้นที่สาธารณะและโรงพยาบาลไปยังวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาพร้อมอนุเคราะห์ฌาปนสถานของกองทัพบกจัดพิธีเผาศพผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตเพื่อลดภาระครอบครัวรวมทั้งการส่งกำลังพลเข้าร่วมปฏิบัติในทุกด่านตรวจ ห้าสิบสาม จุดของกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขตรวมถึงการเพิ่มโรงพยาบาลสนามในค่ายทหาร ปัจจุบันมีประชาชนโทรเข้ามาที่ศูนย์เพื่อขอรับการช่วยเหลือแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบหก ครั้งโดยศูนย์ได้ส่งต่อความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆทั้งการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อที่ดำเนินการไปแล้ว สี่พันแปดร้อยยี่สิบสอง ครั้งการส่งผู้ติดเชื้อกลับภูมิลำเนา หนึ่งพันห้าร้อยสาม ครั้งไปจนถึงการประสานให้ผู้ติดเชื้อได้เข้ารับการรักษา ห้าพันสองร้อยแปด ครั้ง นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีก แปดร้อยยี่สิบ ศพซึ่งทำการฌาปนกิจที่ฌาปนสถานกองทัพบกได้แก่วัดโสมนัสวิหารวัดอาวุธวิกสิตารามวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรและวัดสุทธจินดาในจังหวัดนครราชสีมา กองทัพบกยังคงพร้อมร่วมแก้ปัญหาในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ครอบคลุมทุกด้านช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่งกำลังพลเข้าร่วมในด่านตรวจของกรุงเทพมหานคร ห้าสิบสาม จุดใน ห้าสิบ เขตการเพิ่มโรงพยาบาลสนามในค่ายทหารการเคลื่อนย้ายศพจากบ้านและโรงพยาบาลไปยังวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา และกองทัพบกต้องขอขอบคุณบริษัท True Corporation ที่สนับสนุนการปฏิบัติงานของศูนย์ในการเพิ่มคู่สายโทรศัพท์อีก สามสิบ คู่สายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือปัจจุบันมีช่องทางที่สามารถติดต่อเข้ามาได้มากมายค่ะหมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หก หก จำนวน สามสิบ คู่สาย ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ถึง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ถึง เก้า และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ถึง เก้า หรือจะติดต่อผ่านทางออนไลน์ที่เพจ Facebook ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และ ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และยังคงมีประชาชนเข้ารับบริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ผ่านโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกที่กองทัพบกจัดให้บริการในรูปแบบ One Stop Service อย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนครึ่งค่ะที่โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกให้บริการประชาชนที่จองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว เข้ารับการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ภาพรวมตั้งแต่วันแรกคือวันที่สองสิงหาคมจนถึงปัจจุบันมีประชาชนเข้ารับการตรวจด้วยชุด Antigen Test Kit สะสมแล้วกว่า สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด รายซึ่งหากผลตรวจเป็นบวกจะทำการตรวจซ้ำด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันผล รวมถึงต้องเอ็กซเรย์ปอดและพบแพทย์พร้อมยับยาฟาวิพิราเวียและยาฟ้าทลายโจรถุงยางชีพที่บรรจุสิ่งของจำเป็นเพื่อใช้ในการกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ปัจจุบันตรวจพบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย สำหรับผู้ที่มีผลตรวจเป็นลบคือไม่ติดเชื้อสามารถกลับบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกติ พร้อมกันนี้ศูนย์ได้ควบคุมนะคะมีการปฏิบัติโดยศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกที่จัดยานพาหนะอำนวยความสะดวกรับส่งผู้ป่วยตามความประสงค์ในจุดหมายที่กำหนดและนำส่งผู้ป่วยเข้ารับการกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ซึ่งการบริการแบบ One Stop Service นี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ต่อกันที่กิจกรรมการต้มน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของประชาชนกองทัพบกก็ยังคงจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับการระบาดของโควิด สิบเก้า กองทัพบกโดยกองพันฐานปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมฐานปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์จัดกิจกรรมขับเคลื่อนตามแผนป้องกันภัยชุมชนด้วยการปรุงน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าต้านภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกอาชีพบางพลัดในซอยจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบเก้าเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่ในชุมชนต่างๆหลากหลายชุมชนอาทิชุมชนวัดบางพลัดและชุมชนพัฒนาซอยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งกิจกรรมการปรุงน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้านั้นกองพันฐานปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมฐานปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้นำรถครัวสนามของหน่วยไปต้มกันแบบสดๆใหม่ๆใช้เวลาต้มเพียงไม่เกินสามสิบนาทีจากนั้นนำน้ำสมุนไพรที่ต้มเสร็จเรียบร้อยเทลงในภาชนะที่เตรียมมาก่อนส่งมอบต่อให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาได้ดื่มสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายโดยมีสำนักงานเขตบางพลัดเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกิจการพลเรือนในพื้นที่และผู้นำชุมชนมาช่วยกันดูความเรียบร้อยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุข นอกจากนี้ยังมีการจัดส่งโดยใช้ชุดเคลื่อนที่เร็ว Army Delivery นำส่งน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าให้กับกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวที่บ้านโดยเป็นการประสานข้อมูลจากฝ่ายเสนาธิการประจำเขตหรือผู้นำชุมชน สำหรับสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าก็ประกอบด้วยขิงมะนาวกระชายหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดและมะขามเปียกค่ะ
รู้สึกว่าอบอุ่นนะที่มีหน่วยงานภาครัฐเป็นห่วงประชาชนแบบนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นน้ำสมุนไพรแต่ว่าชาวบ้านก็ต้องการนะ เนื่องจากว่าคุณสมบัติของเจ็ดสมุนไพรเขาเนี้ยนะมันดีมากเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับยาระบายด้วยนะคะเป็นยาระบายพี่เห็นอุปกรณ์ที่เอามาประกอบแล้วเนี่ยใช้ได้เลยค่ะหายากแล้วก็ทุกคนในชุมชนเนี่ยก็ต้องการนะ ไม่ใช่ต้องการมากเลยพอดีโชคดีที่ชาวบ้านแถวนี้ได้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชุมชนนะคะ เป็นของดีที่มีมันมีค่ากว่าสิ่งเงินทองนะอันเนี้ย
การที่ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลต่างๆที่ทหารมาสาธิตการต้มยาสมุนไพร ป้องกันโควิดอันเนี้ยเป็นพื้นฐานได้แล้วชาวบ้านเขาได้ เอาไปทำกินบ้างป้องกันพื้นฐานโดยที่จะได้ ป้องกันตัวเองไปในตัวครับไม่ไม่ต้องไปรอไปโรงพยาบาลไปอะไรอย่างนี้มันผมว่าสมุนไพรเนี่ยช่วยได้เยอะแล้วครับ
กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้นำประชาชนจิตอาสาบริจาคโลหิตเพื่อสำรองให้เพียงพอต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ปัจจุบันยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องทำให้เกิดวิกฤตขาดแคลนโลหิตเพื่อเป็นการลดสภาวะดังกล่าวกองทัพบกโดยกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์จึงจัดกิจกรรมนำมวลชนจิตอาสาจากชุมชนวัดเทวราชกุญชรเขตดุสิตกรุงเทพมหานครร่วมบริจาคโลหิตให้กับสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์รวมถึงสำรองปริมาณโลหิตให้เพียงพอต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยโลหิตที่ได้รับการบริจาคสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าจะนำไปส่งต่อให้กับสภากาชาดไทยเพื่อเก็บสำรองไว้ในคลังโลหิตนำไปใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆจึงขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิตผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ณ สถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ชาวบ้านโคกระกาหมู่หนึ่งตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรูดจังหวัดบุรีรัมย์ประสบปัญหาไม่มีไฟฟ้าใช้เจ็ดหลังคาเรือนค่ะเด็กๆในพื้นที่ก็มีปัญหาเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะเพราะว่าการชาร์จแบตโทรศัพท์จะต้องไปเช่าไฟชาร์จในหมู่บ้านครั้งละสิบบาทแต่เรื่องนี้ล่าสุดได้รับการช่วยเหลือแล้วจากกองกำลังสุรานารีและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หลังจากที่ข่าวในสื่อออนไลน์ได้เผยแพร่ความเดือดร้อนของประชาชนดังกล่าวผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้ติดตามรับทราบปัญหากับกลุ่มชาวบ้านเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือโดยให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ผู้นำในพื้นที่สำรวจเพื่อดำเนินการแก้ไขให้มีการเดินเสาไฟฟ้าเข้าพื้นที่ให้รวดเร็วที่สุดค่ะ ในเบื้องต้นกองกำลังสุรนารีได้มอบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนพร้อมกับ power bank ทุนการศึกษาและจักรยานให้กับเด็กชายอภินันทนาเสาเปรียเด็กนักเรียนซึ่งได้รับความเดือดร้อนเพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์และได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับครอบครัวของนางสมพรพิงกระโทกเพื่อแก้ปัญหาการไม่มีไฟฟ้าใช้ก่อนที่การเดินเสาไฟฟ้าเข้าบ้านจะแล้วเสร็จและเพื่อให้บุตรชายทั้งสองคนมีไฟฟ้าสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ในการเรียนออนไลน์การยื่นเรื่องขอติดตั้งไฟฟ้าได้อนุมัติงบประมาณจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบ้านกรวดได้ดำเนินการเดินเสาไฟฟ้าเข้าพื้นที่แล้วได้งานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะ กองทัพยังคงซีลพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวดเลยนะคะป้องกันการกระทำผิดกฎหมายการลำเลียงยาเสพติดและการลักลอบข้ามแดน ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือร่วมกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งรายคือนายอัศนัยอามออยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน สองแสน เม็ดหีบห่อประทับตา วาย หนึ่ง ตัวยาประทับตา ดับเบิลยู วาย และรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงินดำหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ชอชิงเชียงราย สามสองหกศูนย์ จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งให้กับสภ.แม่ยาวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนกองกำลังบุรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่สามจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาและผู้นำพารวมสิบรายแบ่งเป็นแรงงานต่างด้าวห้ารายเป็นสี่หญิงหนึ่งผู้นำพาหนึ่งคนดูต้นทางหนึ่งนายหน้าสองโดยจับกุมได้ที่บริเวณถนนเส้นสามแปดศูนย์ห้าหมู่สิบสี่บ้านเขาลูกช้างตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว จากการซักถามทราบว่าชาวกัมพูชา เดินทางเข้ามาจากจังหวัดบันเตียเมียนเจยจังหวัดเสียมเรียบจังหวัดอุดรมีชัยโดยทั้งหมดต้องการเข้ามาหางานในพื้นที่ตอนในของประเทศไทยเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ กองทัพบกขอแจ้งการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์และยานพาหนะภายในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพบกแจ้งเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะของกองพลฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานโดยกองพันฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ห้ากรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งเพื่อออกทำการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พื้นที่ฝึกศูนย์การฐานปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาเคลื่อนย้ายทางรถยนต์จากกองพันฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ห้ากรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งถนนแจ้งวัฒนะถนนวิภาวดีรังสิตถนนพหลโยธินถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีปลายทางคือพื้นที่ฝึกศูนย์การฐานปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีและเคลื่อนย้ายกลับกองพันฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ห้ากรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งตามเส้นทางเดิมในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบและขออภัยในความไม่สะดวก ผ่านศึกผ่านเลนส์ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชีวิตของครอบครัวหนึ่งของนักรบผู้กล้าในสมรภูมิรบเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้รับการดูแลจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ
คุณแม่ภูมิใจคุณพ่อที่ เขาตายอย่างลูกผู้ชายตายอย่างทหารอย่างสมเกียรติคุณแม่จะเอาคำพูดที่คุณพ่อบอกมาสอนลูกว่าต้องมีศักดิ์ศรีต้องมีเกียรติ
คือถ้าพ่ออยู่เนี่ยเขาต้องภูมิใจภูมิใจในสิ่งที่ที่เราสามารถสนองตอบความฝันของเขาเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่รักชาติรักความเป็นทหาร คือคุณพ่อเคยบอกคุณแม่ว่าขอเป็นทหารทุกชาติ
คุณพ่อเป็นในสิบตอนนั้นเขาค้อกำลังรบกันหนักแล้วก็บังเอิญเขาก็มาพักก็เลยมาสั่งคุณแม่ไว้ว่าไปครั้งนี้ไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่า แล้วพอกลับไปวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองห้าหนึ่งห้า ผู้พันเชิญคุณแม่ไปพบ ผู้พันบอกว่าศพจะมาตอนบ่าย มันพูดไม่ออกลูกมันมันเร็วเกินไป คิดแต่เรื่องลูกสี่คนลูกแม่อย่างน้อยทั้งสี่คนต้องจบปริญญาตรีทุกคน
ตอนนั้นความที่เรายังเป็นเด็กแต่จำภาพแต่ว่าพ่อเป็นคนแบบเจ้าระเบียบทำให้พอเราโตมาก็เลยรู้สึกว่าเออและด้วยความเป็นมีระเบียบวินัย สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกตามแนวทางราชการก็เติบโตมาเรื่อยๆจนเป็นหัวหน้าตึก มีผู้บัญชาก็เริ่มมองเห็นว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันหลากหลายได้หลายอย่างท่านก็เลยให้ปรับมาเป็นอาจารย์อาจารย์โรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบกค่ะมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนนะคะพอคุณพ่อเสียเนี่ยเราก็จะได้รับทุนเรื่องค่าเทอมค่ะจริงๆคุณแม่เนี่ยเป็นครูคนเดียวถ้าเราไม่ได้รับทุนจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกคุณแม่ก็จะรับภาระหนักมากเลยแต่อย่างน้อยพอได้รับทุนเนี่ยก็ยังช่วยแบ่งเบาคุณแม่บ้างถ้าไม่ได้ทุนเนี่ยพวกเราคงแย่เหมือนกันรู้เรื่องทุนเพราะว่าคือเวลาได้รับเงินต่างๆเนี่ยจะไปกับคุณแม่ค่ะเวลาไปทำเรื่องทำเอกสารอะไรก็เลยจะได้เห็นว่าเออเขามีนะเขาก็ดูแลเราดีนะมีค่าเทอมค่าค่าเล่าเรียนอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อเขาก็ดูแลเราดีนะถึงคุณพ่อไม่อยู่แต่ว่าทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ยังดูแลเราแล้วนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าเออเราน่าจะเป็นทหารเนาะจะได้ตอบแทนด้วยคือตอบแทนทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ได้ตอบแทนที่เขาได้ดูแลเรามาด้วย คนโตเนี่ยก็จบนิติศาสตร์รามคำแหงค่ะ คนที่สองเนี่ยพี่สาวจบนิติศาสตร์รามคำแหงเหมือนกันแต่ว่ารับราชการปัจจุบันเนี่ยเป็นประกันสังคมจังหวัดศรีสะเกษค่ะและส่วนตัวพี่นกเองเนี่ยเป็นคนที่สามคนที่สี่ก็คือพันตำรวจเอกโกสิทธิ์เนี่ยขณะปัจจุบันนี้นะคะเป็นผู้กำกับที่สถานีตำรวจนาศักจังหวัดชุมพรภูมิใจมากค่ะคือเหมือนเขาได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อ
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นอกจากจะช่วยเหลือดูแลทหารผ่านศึกที่พิการจากการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและรักษาอธิปไตยแล้ว ยังให้การสงเคราะห์ในด้านสวัสดิการประเภทต่างๆให้กับทหารผ่านศึกประจำการขณะปฏิบัติหน้าที่ ทหารผ่านศึกนอกประจำการทุกชั้นบัตร ตลอดจนครอบครัว นอกจากนี้ยังให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาจนจบปริญญาตรีทั้งในและนอกประเทศ การศึกษาปริญญาโทในประเทศ แก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่หนึ่งและบุตร รวมทั้งสงเคราะห์เป็นทุนการศึกษาแก่บุตรทหารผ่านศึกนอกประจำการ บัตรชั้นที่สอง สาม และสี่ อีกด้วย
ผู้ใหญ่ก็จะมางานศพ แล้วเขาก็จะอธิบายให้คุณแม่ฟังว่าคุณแม่จะได้สิทธิ์นี้พอทำบัตรชั้นหนึ่งคุณแม่ก็จะได้สิทธิ์ลูกสี่คนค่าอาหารกลางวันแล้วก็ทุนการศึกษา
คิดว่าที่ที่เราเป็นได้จนถึงทุกวันนี้ที่สามารถรับราชการได้ประสบความสำเร็จ นอกจากการอบรมของคุณแม่ก็ยังจะมีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่เขาก็ยังเฝ้าดูแล้วก็คอยติดตามดูคือดูเราเป็นระยะระยะคือเหมือนยังห่วงแม้กระทั่งทุกวันนี้เขาก็ยังแบบเป็นห่วงดูว่าเราเป็นยังไงบ้าง ก็เคยตั้งปณิธานว่าจะสืบทอดเจตนาของคุณพ่อ จะเป็นพยาบาลก็จะเป็นพยาบาลที่ดีจะเป็นทหารก็จะเป็นทหารที่ดีหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นครูก็จะเป็นครูที่ดีเพราะว่าในชีวิตตัวเองคือเคยได้มีโอกาสได้เป็นทั้งพยาบาลได้เป็นทั้งทหารแล้วก็เคยเป็นครูสอนทหารนะคะ ก็เลยก็จะนำสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ปลูกฝังไว้เนี่ยกลับมาย้อนกลับมาคืนสู่สังคม เพื่อให้สังคมมีพบแต่สิ่งที่ดีๆ
คุณแม่ก็อยากจะขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ให้ความอนุเคราะห์คุณแม่ตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิต ขอบคุณที่ได้ดูแลคุณแม่ได้ดูแลลูกๆทั้งสี่คน จนคุณแม่มีวันนี้
โลกได้จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อทรนง
วันนี้รายการ วี อาร์ Soldiers เราจะลากันไปด้วยภารกิจของศูนย์เคลื่อนย้ายกองทัพบกผ่านบทเพลงจะไม่ทิ้งกันซึ่งแต่งโดยคุณบอยโกสิยพงษ์และรวมศิลปินมาร่วมกันขับร้องนะคะและจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในพระราชสำนักสวัสดีค่ะ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่วางข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไป เราเท่านั้น ที่ต้องรู้ชะตากรรมที่เราจะ
อยู่ จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์
ตูมตาม